สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ A Plus Building Channel พบกับผมอาร์มอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาพบกับสินค้ากลุ่ม Loading House เพื่อที่จะให้ลูกค้าทุกท่านได้ทำความรู้จักกับฟังก์ชันสำคัญสำคัญในตัวสินค้ามากขึ้นครับ สินค้ากลุ่ม Loading House จะมีอยู่ 3 ตัวสินค้าหลักๆ ที่ทำหน้าที่แตกต่างกัน สำหรับโปรเจกต์นี้กำลังอยู่ในช่วง on process งานติดตั้ง สินค้าตัวแรกคือ Dock Seal การทำงานมอเตอร์จะทำการเป่าทำให้ถุงลมพองตัว เพื่อซีลตัวรถกันไม่ให้อากาศจากภายนอกและภายในปะทะกันได้ครับ สินค้าตัวที่ 2 เป็นสะพานโหลดสินค้าใช้ไฟมอเตอร์ 3 เฟส เป็นระบบไฮดรอลิกไซลินเดอร์ 2 แกน ช่วยให้ความลาดเอียงไม่เกิดขึ้นขณะที่โหลดของครับ สินค้าตัวสุดท้ายเป็นประตู SPU F42 แผ่นประตูมีความหนาที่ 42 มิล ด้านในเป็นฉนวน PU โฟม สามารถป้องกันความร้อนจากแสงแดดได้เป็นอย่างดีครับ ในส่วนของตู้ control นี้นะครับ ถูกออกแบบให้ใช้กับระบบ Loading House โดยเฉพาะ ซึ่งมีระบบ Interlock ในตัวครับ ในการใช้งานของตู้ควบคุมนี้นะครับ สามารถใช้งานได้กับประตูและสะพานโหลดสินค้า จะสังเกตเห็นว่ามีปุ่มลูกศรขึ้น ปุ่ม Stop และปุ่มลูกศรลง ในส่วนนี้จะใช้ควบคุมกับประตูครับ ปุ่มถัดลงมาจะเป็นปุ่มคำสั่งในการยกสะพานให้พาดกับท้ายรถครับ สำหรับปุ่มสุดท้ายจะเป็นปุ่มเก็บสะพานโหลดสินค้า เป็นโหมด auto กดเพียงครั้งเดียวก็สามารถพับเก็บสะพานได้ครับ การทำงานของระบบ interlock นี้นะครับ ในกรณีที่ประตูยังไม่เปิด หรือประตูยังเปิดขึ้นไม่สุด จะไม่สามารถกดใช้งานสะพานโหลดสินค้าได้ เนื่องจากเป็นระบบ safety ป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นกับผู้ใช้งานได้ครับ มอเตอร์ที่เราใช้กับประตู SPU F42 V-Track นี้นะครับ เป็นมอเตอร์ Single Phase มีความแข็งแรง ทนทาน สามารถเปิดปิดได้ถึง 150 ครั้งต่อวัน และยังมีราคาที่ถูกกว่ามอเตอร์ 3 เฟส มอเตอร์ชุดนี้นะครับ จะมี control อยู่ภายใน มีฟังก์ชัน safety กันประตูหนีบในตัว และยังสามารถ interlock เข้ากับประตูอื่นได้อีกด้วยครับ ในคลิปต่อไปนะครับ ผมจะแสดงการใช้งานจริงของระบบ interlock และขั้นตอนการใช้งานของระบบ Loading House ยังไงฝากติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดโอกาสในคลิปหน้าด้วยนะครับ วันนี้อาร์มต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ